ครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการซื้อ Boost Server นะครับที่ราคาถูกมากเลยนะครับ ลิงก์ Discord นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ โอเคครับ พอเข้าลิงก์ Dis มาแล้วนะครับ เราก็จะมาเห็นหน้ายืนยันตัวตนเพื่อเปิดห้องให้เรากดตรงอีโมจินะครับ แล้วก็กดตรงรับยศนะ นี่นะครับ เราก็จะเห็นห้องต่างๆนะครับ ขึ้นมา ให้เรามาอ่านข้อตกลงก่อนซื้อก่อนนะครับทุกคน พอเราอ่านเสร็จแล้วเนี่ย เรากดตรงซื้อเม็ดบูทนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ทุกคนกดคำว่าเติมเงินนะครับ แล้วมันจะขึ้นว่าเมนูเติมเงินนะครับ ให้เลือกประเภทช่องทางการเติมเงินนะครับ จะมีอยู่สองระบบนะครับ ก็คือธนาคารกับซองอังเปาวอลเล็ตนะครับ เอาที่ทุกคนสะดวกเลยนะครับ ส่วนผมเนี่ยผมได้เติมไว้แล้วนะครับ สิบแปด บาทนะครับ โอเคครับ ทีนี้นะครับเราให้ให้เราเนี่ยขั้นตอนนี้นะครับ ให้เราเนี่ยไปคัดลอกเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะทำการ boost นะครับ ผมก็คัดลอกลิงก์มาปึ๊บ มาตรงเลือกประเภท boost server นะครับ ผมจะ boost เป็นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเดือนนะ ให้เราให้เราวางลิงก์ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้ครับ ลิงก์ Discord นะครับ วางลงไป ให้ป้อนเป็นเลขคู่นะครับ ผมจะใส่เป็นเลขสองนะ เพราะว่ามันตกเม็ดละแปดบาท ผมจะซื้อสองเม็ด แล้วก็ใส่เป็น อันนี้ใส่เป็นชื่อเม็ดบูทนะครับ ผมจะใส่เป็น ศูนย์หนึ่งแล้วกันนะ อ่ะ กดส่ง โอเคครับ แล้วก็รอนะครับ แล้วเราก็ดูผลลัพธ์นะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาเช็คที่เซิร์ฟเวอร์ของเราเลยนะครับ Discord ของเรานะครับ นี่ครับ มันจะขึ้น นี่ครับ สองเม็ดบูทนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ มาซื้อได้ที่ร้าน MPM SHOP นะครับ ราคาถูกมากเลยนะครับทุกคน โอเคครับ วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ